สำหรับข้อดีของตัว EMFACE เนี่ยนวัตกรรมนี้เป็นนวัตกรรมใหม่ที่สามารถทำได้รวดเร็วเพียง ยี่สิบ นาที ไม่ต้องมียาชา ไม่เจ็บ ไม่บวมหลังจากการทำ EMFACE เนี่ยเป็นนวัตกรรมตัวใหม่ ซึ่งลงที่ตรงชั้นกล้ามเนื้อ โดยมีหัว Applicator มี สอง พลังงานที่อยู่ใน Applicator เดียว ก็คือเทคโนโลยีพลังงานที่ปล่อย HIFES กับ Synchronize อาร์ เอฟ HIFES จะช่วยในคือกล้ามเนื้อ ช่วยในการ lifting ช่วยในการยกเนี่ยของใบหน้า กล้ามเนื้อส่วนนั้นมีการยกมากขึ้นประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์หลังจากที่เราทำไป อีกเทคโนโลยีหนึ่งก็คือเทคโนโลยี Synchronize อาร์ เอฟ ซึ่งจะส่งผลในชั้น dermis กระตุ้นการสร้างคอลลาเจนและอีลาสตินทำให้ตรงผิวในชั้น dermis ของเราเนี่ยมีผิวที่เรียบเนียน แล้วก็ช่วยในเรื่องของริ้วรอย นอกจากการยกกระชับแล้ว ผิวก็จะดูเรียบเนียนรูขุมขนหรืออะไรต่างๆ ก็จะดูดีขึ้น เทคโนโลยีนี้หลังจากเราทำเพียงแค่หนึ่งครั้ง เห็นผลลัพธ์ตั้งแต่ครั้งแรกที่ทำและเป็นเทคโนโลยีที่ผ่านมาตรฐาน ยู เอส เอฟ ดี เอ Approved มีความปลอดภัยและมีผลวิจัย paper รองรับ ที่ APEX เราออกแบบความสวยได้เฉพาะบุคคลค่ะ